นี่เป็นการชกมวยเวที ONE Championship ครับท่านผู้ชม ระหว่างชกกันอยู่นั้นทั้งคู่ก็ได้ล้มลงนะครับ และกรรมการก็ได้กระโดดเข้าไปห้ามนะครับ แต่ปรากฏว่านักมวยคนนี้นะครับ เข้าใจผิดว่าขากรรมการคือขาคู่ต่อสู้นะครับ ก็ได้ล็อกเขาไว้อย่างแน่นนะครับ บิดไปบิดมานะครับ โอ้โห กรรมการร้องบอก stop stop ยังไงก็ไม่หยุดนะครับ แกก็บิดบิดนะครับ โอ้โห กรรมการร้องทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดนะครับ ขนาดคู่ต่อสู้มายืนแกว่งนวมอยู่ข้างหน้า แกก็ยังไม่มองนะครับ กรรมการก็ได้แต่ร้อง no no stop stop ยังไงนักมวยคนนี้ก็ยังไม่ฟังนะครับ ยังคงล็อกขาแล้วบิดสุดแรงเกิดเลยนะครับ ทำให้กรรมการร้องสุดชีวิตเลยนะครับ ด้วยความเจ็บปวดนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสนามนะครับได้วิ่งกันขึ้นมานะครับ ช่วยกันแกะมือแกะขากรรมการออกครับ โอ้โห งานนี้กรรมการเจ็บหนักเลยนะ สงสัยจบไฟต์นี้คงได้หยุดยาวแล้วครับ กรรมการ